สวัสดีครับพ่อพี่น้องชาว YouTube <laughs> อีกรอบเลยพูดแล้วพูดแล้วพูดอีก ก็เหมือนเดิมของตอนที่เหมือนกับตอนที่แล้วนะฮะ ก็ GAMEOVER THE MISSION ตอนนี้ตอนที่2นะฮะ ก็แบ่งวันนี้จะแบ่งรอบนี้แบ่งเป็น2รอบนะฮะ เนื่องจากผู้แข่งขันดันว่างเวลาไม่ตรงกันพอดี แล้วก็มี
พะโช
จำนวนเยอะด้วยก็เลยนั่น
สวัสดี
ก็เลยขออัดเป็น2รอบนะฮะ
ฮัลโหล
รอบแรกก็จะเป็นผู้แข่งขันนะสิงห์กับ บิ๊กนะฮะ กระโดดกระโดดสวัสดีผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับ
นะฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่สนใจกันเลย
จะทำไมเนี่ยจะมาอีกเลยเนี่ย นะฮะ เรา
โหไม่สนใจ
<laughs> อันนี้พิธีกรเสริมนะมาแทนเจ้าคอปเนื่องจาก มัน
ติดธุระอีกแล้ว
หนีไปเที่ยว นะฮะ โอเครอบนี้ ดูซิว่าใครชนะนะฮะของรอบนี้นะฮะ
โอ้ย
กติกาครับของ mission แรกนะฮะ คือข้างล่างเนี่ย จะมี ทั้งไม้นะหินแล้วก็ เหล็ก เพชรพวกนี้นะฮะ ก็ให้ขุดลงไปแล้วก็ craft ของเรียบร้อยเปิดประตูออกมาฮะเปิดประตู obsidian ออกมาให้ได้นะฮะ ใครเปิดออกมาได้ก่อนคนนั้นก็ได้รับคะแนนไปเลยนะฮะ1คะแนนนะฮะคนที่ออกมาทีหลังก็รับ0คะแนนไปนะฮะ โอเคฮะเวลาเริ่มจับแล้วนะฮะ อ่ะครับเริ่มเลยฮะ
โอ้
ไปทุบกระจกเขาอีกเนาะ
ได้ยินเสียงอะไรอย่าสงสัยครับ
ตอนนี้สิงเริ่มแล้วนะฮะ สิงคาบนั่นแล้ว โต๊ะคาบแล้ว
ต่างคนต่างสู้กันนะครับ พี่เต้จะดูของใครก่อนครับพี่เต้จะ
เดี๋ยวพี่ดูของ
เดี๋ยวผมรายงานสถานการณ์ของน้องสิงห์แล้วกัน
โอเค
เพราะน้องสิงห์เขาเป็นน้องเล็กแล้วก็ เดี๋ยวเพื่อเอ๊ะถูกแล้ว ชะ โอเค
อันนั้นเริ่มครับของแล้ว
น้องสิงห์นี่มีปัญหานิดนึงนะครับคือน้องสิงห์สกายเขาพูดไม่ได้ ก็คือต้องมีใครคนหนึ่งเป็นล่ามนะครับ
ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรฮะตอนนี้ก็ขับค้าไปตามปกติ
ใครมีอะไรโวยวายออกมาได้เลยนะครับ อยากโวยวายโอ้โห ทำไมซีซั่นนี้เงียบจัง
เงียบเงียบอยู่แล้วฮะ
โวยได้โวยได้ครับ
ก็
โวยวายอะไรได้เลยครับ
โวยวายเลย
ไอ้สิงช้าๆหน่อย ไอ้สิงไปไหนแล้ววะ
สิงเริ่มอยู่ชั้น2แล้วฮะ
สิงห์เงียบครับสิงห์ไม่สามารถตอบอะไรท่านได้
เดี๋ยวบอกรายละเอียดเพิ่มเติมในข้างล่างนิดนึงฮะ ตรงที่เป็นจุดเพชรเนี่ยครับจะมีบันไดแบบวางมั่วซั่วเลยก็ขึ้นลงไปได้นะแล้วก็สามารถทุบบันไดออกเพื่อ สร้างบันไดขึ้นมาได้
ต่ออะไรต่อขึ้นมาเองได้นะครับ
ครับ
ตอนนี้น้องสิงห์ขุดหินเพียบเลยครับขุดเรื่อยเลยครับ แต่น้องสิงห์ไม่ได้ทำทางลงไว้ครับน้องสิงห์ต้องตะเกียกตะกายตัวเองขึ้นมาแล้ว น้องสิงห์มีความมุ่งมั่นมากเอาจอบไม้ฟันไม้ทิ้งครับ
ไม่รู้ฮะ ผมปล่อยให้นี่
เขาใช้จอบไม้ได้อย่างคุ้มค่ามาก
เราจะขุดตอนไหนต่อฮะ เดี๋ยวจะขึ้น
ทำทางขึ้นก่อนครับ
น้องสิงห์ไม่ยอมอะไรเลยครับน้องสิงห์ลงไปอย่างเดียวครับ ลงไปจนตอนนี้ผมมองไม่เห็นแล้วครับ
ก็ เจาะนั้นเลยฮะเจาะ obsidian แล้วขึ้นไป
โอ้
ดูเลยฮะ เจาะ obsidian ขึ้นไปเลย
ตอนนี้ น้องสิงห์ครับต้องการจะพูดอะไรไหมครับ
เขาคงย้ายมาสกายพูดแล้วฮะ
โอเคครับน้องเขาไม่ต้องการพูดอะไรนะ เพราะถ้าน้องเขาพูดปุ๊บเสียเวลาแน่ๆ ทางด้านคุณ บิ๊กเป็นไงมั่ง
เดี๋ยวดูดิโอ้โห
น้องเขาขุดลงไปเลยครับ
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
คุณก็บินขึ้นไปเลยฮะ อ๋อ ตอนนี้เริ่มอยู่ชั้นนั่นละชั้นแรกแล้วนะ กำลังมองอย่างงงเงียว <laughs> งงงวย
งงเงียว
งง เงียวเฉยเลย ยังไงเนี่ย นี่
คุณงั้นผมขอถามหน่อยแล้วกันคุณเต้คิดว่าคนไหนจะชนะครับในซีซั่นนี้ หมายถึงในภารกิจนี้ครับ
ภารกิจนี้เหรอ ถ้าดูจาก ความรวดเร็วตอนนี้ น้องสิงห์น่าจะเป็นคนที่จะเสร็จไวสุดนะฮะแต่ได้ดูความเป็นระเบียบแบบเตรียมพร้อมทุกอย่างเนี่ยคืออาจจะลงไปเก็บเพชรมาได้แต่ว่าขึ้นมาคราฟของไม่ทันขึ้นมาก็ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ
สวยไปนะ
ผมว่ารู้สึกของ บิ๊กเนี่ยเขาขุดเป็นระเบียบทีละนิดทีละนิดขึ้นไปเหมือนกัน
น้องสิงห์ใช้ท่าไม้ตายรับครับคือการคาบกล่องคาบอีกอันหนึ่งครับ น้องสิงห์ทำการตัดไม้อย่างป่าเถื่อนแล้วก็ลงไปคาบกล่องคาบอีกอันหนึ่ง
โอเคนะ ตอนนี้
น้องสิงห์อย่าลืมนะว่า ทำทุกอย่างเสร็จแล้วต้องขึ้นมาอีกรอบนึงเพื่อมาขุด obsidian ข้างบนนะ เข้าใจนะพยักหน้า โอเค
นี่ รู้สึกว่า ประตูออกซิเจนเราเนี่ยนะฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นนะเป็นกระจกไม่ต้องแปลกใจนะเนื่องจากผมต้องการความใส
ใช้เป็น texture pack เอาเพื่อจะได้มองเห็น
ก็เลยเป็น texture pack ใช่
และรายงานสภาพ ได้นะครับว่าเป็นยังไง
ครับความจริงห้องนี้ไอ้ที่ปกคลุมเนี่ยไม่ใช่กระจกนะเป็น obsidian ล้วนๆ
เป็น obsidian ล้วนๆครับ ไม่เชื่อพิธีกรเอาเมาส์ชี้ได้เลยครับ
โมชี้อะไรฮะ เนี่ย obsidian นะ obsidian ตอนนี้เริ่มไปถึงชั้น2นะฮะตอนนี้ขุดทางลงไปขุดแร่นะฮะสำหรับคุณบิ๊กนะฮะ
โดดถึง โดด พักเข้าไป
<laughs> ปิดมอนแล้วใช่ไหม ไม่เดี๋ยวพี่กลัวว่าเดี๋ยวมีมอนเดินลงไปหาอีก
ตอนนี้ก็ผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
ครับสักพักใหญ่แล้ว
เดี๋ยวมาดูกันอีกนิดนึงดีกว่า ตอนนี้น้องสิงห์ก็ใช้ไวน์ให้เป็นประโยชน์นะครับใช้ จะพูดว่าอะไร เถาวัลย์ให้เป็นประโยชน์นะครับ ในการไต่ลงไปแล้วครับ ไต่ลงไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
นะฮะเดี๋ยวผมกลับ
น้องเขากำลังขุดเพชรอยู่นะครับ ถ้าผมมอง ไม่ผิดนะครับ ใช่ครับ น้องเขากำลังขุดเพชรอยู่แล้วก็ เอากล่องคราฟลงมาด้วย
นะฮะ มาดูของ
ใช่ออก
คุณบิ๊กดีกว่า
สร้างกล่องคราฟใหม่ครับ ไม่ใช่เอากล่องคราฟลงมาด้วยขออภัยครับ
อ๋อ นะฮะ
ทีนี้น้องเขาจะขึ้นมาได้ไหม
เดียนนะ
น้องสิงห์ขึ้นมาประมาณ ถัดจาก obsidian ทางลงไปประมาณ 5-6 บล็อกได้มั้งครับจะถึง
อ๋อ
อ้าว
<laughs>
อ้าวพลิกล็อก
เฮ้ยล็อกมันไม่คุณเข้าไปนั้นด้วยเข้าไปวาร์ปให้เขาด้วย
มีหล่นตรงไหนอีกไหม เดี๋ยวพี่ช่วยเก็บ เดี๋ยว
นะตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
น้องครับ จอบเพชรน้องไปไหนครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ได้จอบเพชรก็ไม่สำคัญแล้ว
ตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้วนะขึ้นมาถึงแล้ว
เดี๋ยวครับ สักครู่นะครับน้อง
ปักไฟหน่อยพี่รู้
ก็ตาย
เอ้ยอะไรขึ้นนักหนาเนี่ย
โอเคเดี๋ยวพี่วาร์ปขึ้นมา
เดี๋ยวพี่ไปแก้ให้
บอกว่าอะไรนะ เฮ้ยพี่แก้วมาดูนี่ตอนแรกมันเป็น 1.2 3 แต่ตอนนี้มันเป็น 1
ครับเริ่มตอนนี้บิ๊กเริ่มขึ้นไปทำลายประตูแล้วนะฮะ
น้องโซโนเปลี่ยนวิธีใหม่ครับ เป็นการใช้บันไดมาแทนแล้ว คุณบิ๊กไปถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้ถึงหน้าประตูแล้ว
ไม่ น้องสิงห์แล้ว น้องสิงห์ พี่ไว้ใจน้องสิงห์นะ น้องสิงห์ต้องสู้นะ
ครับ
พี่จะไปแกล้งไอ้ คุณบิ๊กก่อนแป๊บนึง
เริ่มหลุดมาแล้วเริ่มหลุดมาแล้วครับหนึ่งชิ้นฮะเริ่มหลุดมาแล้วหนึ่งชิ้นนะ
เอาใจเย็นครับใจเย็น
ไม่
อย่าไปแกล้งเขาอย่าไปแกล้งเขา
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ไม่ งั้นน้องสิงห์ครับ
<laughs>
พี่ขอโทษนะครับ น้องสิงห์ไฟชีวิตของน้องสิงห์หมดแล้ว
ปิดประตูเรียบร้อย
ไม่เป็นไรสิงห์กัดหน้ามีใหม่พรุ่งนี้ก็มีอีก
โอเค สรุปคะแนน พีลาลา2หรือบิ๊กมี1คะแนน โซโนะ หรือสิงห์มี0คะแนน ภารกิจที่2ให้ปีนต้นไม้ขึ้นไปเพื่อเอาขนแกะสีต่างๆที่เรียงรายลงมา1ชิ้น แล้วโดดลงมา เสร็จคนแรกรับ1คะแนน คนที่เสร็จคนหลังได้0คะแนน แต่ถ้าเกิด สีดันตรงกับที่พิธีกรเลือกไว้รับไปเลย2คะแนน
จัดให้เลย
เดี๋ยวผมจะมาดูจากข้างบนเลยแล้วกันนะครับ มุมบนเลย
โอเค
โอ้หิมะปกคลุมครับ เราจะแกล้งผู้เข้าแข่งขันโดยการให้หิมะปกคลุมครับ ให้เดากันเองว่าตรงไหนอยู่สีอะไรนะครับ
น่าสงสารน้องสิงจังเลย
เดี๋ยวเราจะปล่อย
อ้าว
ผู้รบกวนแล้วกัน เรียกว่าผู้รบกวนแล้วกัน
มันคือตัว
ปลาหมึก
ใช่ไหมฮะ TP
อะไร
มันคือปลาหมึก
อะไรอ่ะ อ๋อ
โตน้อง
เดี๋ยวจะเป็นปลาหมึกบินได้นะบัดนี้
โอเค
เจ๋งเลยปลาหมึกอ่ะ
อ๋อรู้แล้วฮะตายแล้วผมว่าไปให้ละ
<laughs> น้องสิงห์พยายามพิมพ์ใน Minecraft ดีกว่านะ เพราะว่าพวกพี่เปิดใน Minecraft ตัวใหญ่กัน
ก็พิมพ์คำว่า ตัวดีไม่ได้พิมพ์ตัวดีมาตัวเดียวเดี๋ยวพี่จะรู้เลยว่าตายเดี๋ยวพี่ชุบให้ดี
โอเค ชั้นนี้นะครับ เราจะปล่อยตัวก่อกวนแล้วครับ
เดี๋ยวลืมให้บัตรลืมให้กันไกลเลย
เออปลาหมึกลอยได้
มันคือแก๊ส มันคือลูกของแก๊สนะครับ มันคือลูกของปลากระโฮที่รู้จักกันนะครับ
อ่ะ
พยายามเลี่ยงมันออกไปนะครับ
น่ากลัว
โอ้โห
น้องแกะสีขาว
พี่อยู่ชั้นไหนเนี่ย
น้องแกะปุยเมฆ น้องแกะปุยเมฆ น้องแกะปุยเมฆ
จริง
น้องแกะปุยเมฆ
ชิบหายแล้ว
น้องแกะปุยเมฆ โอเค ต้องผ่าอุปสรรคพวกนี้ไปให้ครบนะครับ
มึงเหมือนมึงแค้นใครมาไว้อะ
น้องแกะปุยเมฆ
เดี๋ยวไม่ใช่เฮ้ย
น้องแกะบินได้
พึ่งนะอย่าลืมนะว่าถ้าเกิด
โอเคครับขนแกะอยู่ตรงชั้นนี้แหละครับ กรุณาขุดหิมะและหาเอาเลยครับ
เออทึ่งนะแล้วแกปล่อยขนแก่อย่างนี้แล้วไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะฉลาดเอา
สีอะไรขุดเลยครับ แล้วก็โดดตรงแท่นโดดนี้ครับ แท่นเอาแค่สีเดียวพอครับ
เดี๋ยวก็พอ
แท่นโดดที่มีแกะขวางอยู่ครับ
แกะยุ่งยากยุ่งยาก เอ้ย
ไปเลยครับ เฮ้ยเลย
อ้า
เอาใหม่ฮะเอาปีขึ้นมาใหม่ฮะต้องปีขึ้นมาใหม่ฮะ
ผม
จริง
จริงฮะจริงฮะ
ถือว่าขนแกะอันนี้ผมต้องลิฟต์นะครับ แล้วก็เอามาใหม่นะ
ไปแปะข้างบนไปเอาที่ตกไปเมื่อกี้
รายการ
อ่ะครับ อ่ะครับคุณสิงห์
ครับผม
โอเคน้องแกะปุยขึ้นน้องแกะปุยนุ่น
มึงแค้นใครเขามาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
แค้นใครมา
ฟอก
เอ๊ะ มาทำไมเว้ย
มายังฮะมายังฮะ
แล้วไออุปกรณ์ตัดขน
น้องแกะ นุ่นมันพอ
เนี่ยผมมีไว้ให้นะ
ครับ
ต้อง
ผมวางไว้ให้ละ
ใหม่ใน 1.2
อะไรนะครับ
เนี่ยผมวางไว้ให้นะวันหนึ่ง
อ๋อครับครับขอบคุณครับ
1.2 เฮ้ย
มายังฮะเอาใหม่
มันคือ แมวแมวแม
TP
ว
แมวกลวยนะไม่ใช่เหรอ
แมวกลัวคน
ไม่ใช่แมว
creeper กลัวแมว
creeper กลัวแมว creeper กลัวแมว
เอาไว้ไล่ creeper
มายังฮะโอเค
เฮ้ย
ซึ่งไม่มี creeper ลงมาอยู่แล้วเอาไว้ก่อกวนเฉยๆ
เอาไปฮะเอาไปเอา
ใครมา
ไปฮะเอาไม่รับเฉยเลย
ไม่ได้แค้นอะไร โอเค ตอนนี้
เดี๋ยวไปเก็บ
แมวก็มา spawn ตรงนี้ spawn spawn
ไอ้มาก็จะไม่ทัน
เฮ้ ย กูแค้น กูแค้น
เสียงใคร
ไม่รู้
เฮ้ยนี่แกปล่อยสัตว์มาจากบนหลังคาเลยเหรอ
แค้นใครก็ไม่รู้
ทำไมวะ
โอเค
โอเคโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะฮะว่า
เดี๋ยว ตีสักดอก
เอ้ยไม่ต้องฆ่ากัน
สีโบนัสคือสีอะไรนะฮะเตรียมตัวนะฮะดูดีๆฮะ
โอเค
อยู่ข้างๆกันเลยฮะยืนอยู่ดู
โบนัสคือสี
สี
ม่วงครับไม่มีใครได้สักคน
ไม่มีใครเลือกสีม่วงเลยสักคน
อ่า <laughs>
คะแนนในตอนนี้ พี่ลาลาลา2ได้2คะแนน โซโนได้ 0.5 คะแนน เนื่องจากเก็บขนแกะได้แล้ว แต่เสียเวลาเล็กน้อย ในการตายแล้วก็ต้องขึ้นไปใหม่ แต่ให้คะแนนพิเศษไปแล้วกันภารกิจที่ 3 ให้เดินทางเข้าไปในป่านะ โดยจะมีทางหินในการเดินไปนะ ใครสามารถทำเวลาในการเดินทางออกจากป่าได้ไวที่สุดคนนั้นชนะนะฮะ
สิงเดินไปเลยฮะเดินตรงไปเลย
เชิญ
สิงห์หรือโซโน่ทำเวลาได้ 50 วินาที
ฮะวิ่งไปเดินตรงไปเลย
พี่ลาลา2ทำได้ 1 นาที 10 วินาที ผู้ชนะประจำวันเสาร์นี้ได้แก่ บิ๊กพี่ลาลาลา2นะพบเขาในวันอาทิตย์นี้เพื่อหาแชมป์ประจำสัปดาห์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ